ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผม สำหรับวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้เรามารับชมนะครับเป็นพระเหรียญนะ ถือว่าแกสวยดีนะครับแล้วก็สภาพเป็นสภาพรมดำนะครับผิวแห้งๆนะมีจมูกแตะหน่อยนะครับแบบนี้ ก็ด้านหน้าก็เลยคมชัดนะครับแล้วเราพลิกหลังดูนะเห็นไหมยันหลังก็เด้งๆนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสมบูรณ์นะวัดคลองพัฒนานะครับเหรียญนี้ถือเป็นเหรียญสวยอีกหนึ่งเหรียญนะสภาพรมดำเดิมๆแบบนี้นะครับก็ มาดูรมดำกันวันนี้นะ ก็จะมีจมูกเปิดน้อยนะครับตรงนั้นจมูกก็จะเห็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะเพราะว่าจมูกเนี่ยเป็นส่วนที่ยื่นออกมามากที่สุดนะครับก็ พอยื่นออกมาเนี่ยเกิดการกระทบอะไรก็เกิดที่จมูก บริเวณจมูกก่อนนะครับ พอเกิดที่จมูกก็ถลอกใช่ไหมเห็นเนื้อทองแดงส้มๆนะครับออกมา อ่าก็ชัดเจนนะครับไม่ทำผิวนะแบบนี้อ่าถือว่าเป็นผิวเดิมแท้ดูง่ายนะครับ อ่าส่วนอื่นๆก็เลยคมชัดดีนะเห็นไหมครับ อ่าริ้วจีวรต่างๆนะของหลวงพ่อนะครับ อ่าโอเคมากๆสำหรับเหรียญนี้นะถือเป็นเหรียญแท้นะครับ อ่าเห็นไหมครับดวงตาหลวงพ่อนี้ลึกคมชัดออกมาเลยนะ อ่าแกะได้สวยงามมากอ่าเรื่องนี้ ก็พัดอ่าพิจารณานะครับเพื่อนๆว่า ส่วนลึกส่วนคมเนี่ยอาจจะเป็นใบหูกีบใบหูใช่ไหมเป็นเส้นเป็นสั้นนะครับอ่า รอยขนตาหลวงพ่อนะอ่าเห็นไหม อ่าคมๆนะครับรอยริ้วเปลือกตาประมาณเนี้ย อ่าดูให้ลึกๆอ่าก็จะมีโอกาสแท้เยอะนะสำหรับพระเหรียญเนี่ยคือก้อนอื่นเนี่ยความคมชัดมาอันดับหนึ่งนะครับอ่าถ้าพระนี่มีความคมชัดผิวตึงดีเนี่ยโอกาสแท้สูงนะแล้วเราก็พิจารณาพวกธรรมชาติก็ได้นะครับลักษณะการรมดำต่างๆนะ อ่าตลอดจนอ่ะพวกคราบฝุ่นคราบผงอะไรพวกนี้ ที่ อยู่ใน พระแท้ที่เราสังเกตเห็นบ่อยๆนะครับอ่าพวกฝุ่นตามซอก อ่าซอก หูใบหูหลวงพ่อเห็นไหม อ่า ต่างๆนะอ่าซอกคงซอกแขนอะไรพวกนี้อ่าเพื่อนๆก็ดูทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการเช่าหานะครับคือดูภาพรวมเนี่ยมองภาพรวมเห็นไหมว่า อ่าเขามีความแห้งนะรมดำมีความแห้งนะครับแบบนี้ อ่าแล้วเราก็มาดูด้านหลังนะด้านหลังเราก็พลิกดูนะครับดูด้านหน้าเสร็จก็ดูด้านหลังต่อ อ่าด้านหลังเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบที่เยอะกว่าด้านหน้ายังเห็นได้ชัดคือมีตัวหนังสือ อ่าการแก้ของตัวหนังสือขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่าพวกจุดพวกยันพวกจุดอะไรพวกนี้ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะพวกเม็ดไข่ปลาเนี่ยจะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายนะยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมครับ รุ่นทูลเก้านะปีสามแปด นี่ครับก็เพื่อนๆดูลักษณะการขึ้นของตัวหนังสือนะครับเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะขึ้นหรือคมชัดแบบนี้นะครับก็ถือว่า เป็นพระแท้ที่พิจารณาได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเบอร์เลยอะคือเขาตึงมากๆเลยนะครับยันตัวลึกตัวเรืออะไรพวกนี้นะ อ่าคือขึ้นลึกคมชัดแบบเนี้ยโอกาสแท้จะสูงนะครับ อ่ายันดูให้มีความเด้งลึกขึ้นมา อ่า มีมิติอ่ะมีมิติกับพื้นเหรียญนะเพื่อนเพื่อนๆก็ ควรเห็นของแท้เยอะด้วยนะครับว่าพระรุ่นนั้นประมาณปีนั้นอ่าลักษณะเป็นอย่างไรการรมดำเป็นอย่างไรแล้วก็ลองมาเทียบเคียงกันดูนะครับ อ่าถ้ายุคราวคราวเดียวกันเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันจริงๆนะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับลองเอาของแต่ละหลวงพ่อแต่ว่าพศใกล้เคียงกันเอาลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าลักษณะการรมดำเนี่ยจะคล้ายคลึงกันนะก็เป็นอีกหนึ่งหลักการในการพิจารณาพระแท้อีกหนึ่งหลักการเหมือนกันถ้าเราดูพวกธรรมชาติได้เนี่ยโอกาสเช่าหาพระแท้เนี่ยเราเช่าได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า การตัดอะไรต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญเหมือนกันนะพวกรอยฟันตัดนะครับ อ่าบางหลวงพ่อเนี่ยรอยฟันตัดเนี่ยอ่าก็แทบชี้ชัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันว่าเป็นพระที่แท้แน่นอนถ้าตัดแบบนี้มีตัวตัดตรงนี้บริเวณตรงนี้อะไรพวกเนี้ยอ่าแต่ว่าก็ต้องอ่าเว้นวรรคไว้หน่อยว่าอ่าเป็นบางหลวงพ่อเหมือนกันเพราะว่าอ่าถ้าสร้างจำนวนเยอะเนี่ยอาจจะหลายตัวตัดได้นะครับแต่จำนวนน้อยเช่นห้าร้อยเหรียญอะไรพวกเนี้ยผมเชื่อนะว่ามีตัวตัดเดียวนะครับก็ถ้าสร้างน้อยจริงๆเพื่อนๆก็ใช้ตัวตัดในการชี้ชัดได้เลย ถ้าสร้างน้อยแบบห้าร้อยเหรียญแบบเนี้ย ค่อนข้างมั่นใจนะว่าตัวตัดเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าสร้างค่อนข้างหลายเหรียญเนี่ยค่อนข้างเป็นพันเป็นหมื่นนะครับก็หลายตัวตัดได้แน่นอนนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นตัวชี้ชัดอะไรแต่ว่าถ้าเราพิจารณาดีๆเนี่ยตัวตัดก็ไม่น่าเกินสิบตัวนะครับ โอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญสวยนะ เดี๋ยวส่องช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับด้านหน้าแกะค่อนข้างสวยงามมาก แบบนี้นะ โอเคเลยอะ นี่ครับเห็นไหม คือลึกคมชัดเนี่ยโอกาสแท้ก็ มากกว่า แปดสิบเก้าสิบ ละ เราก็พิจารณาพวกธรรมชาตินะครับรวมด้วย ก็จะทำให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยิงตัวตัดด้วยนะครับอีกเอาไปอีกร้อยนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจะตรงกันหมดนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ